พี่น้อง หลังนี้ นี่ห้อยตีนพี่น้องนั่นนั่นนั่นปลาอะไรปลาอะไร อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้ต้อนรับเลยพี่น้อง ตัวนึงอ่ะ ยามเบิดม้วนหอดอยู่ดิ้นอยู่เพีย ปลายังนอ โอ้อืม อืม สวัสดียามเศร้าๆครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฟ้าวน้ำฝน ยามเบ็ดกระโบแล้ว หวยประคอยามได้เครื่องนึง ฟ้าวน้ำฟ้าห้องย่านบัดได้เทีย ห้องข้างห้องเนี่ยบ่ตกห้าขวมันนะ นะครับเมื่อมาเสาก็เลยจะมากู้ลองเบิ้ง สมานบ่นะครับ ระวังหวย ปลาคอกับดงปลาดุกมันจะเป็นจังไดครับพี่น้อง รอติดตามมึงครับ แล้วมาเศร้ากับห้องฮึมฮึมอยู่พี่น้อง โอ้ยตกบ่บุยังมาคืนเออยังมาเศร้าเนี่ย ห้องฮึมฮึมอยู่ยังมาเศร้า นะครับ เอา ตกกระตกทนตัว เว้นให้นอนเว้นโลด จะให้ได้ออกไปใส่ ใส่เบ็ดยามใส่หน้าหุดเป็นยังไงมันกันนะ สองสอง สองเฉียวก้อนขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวนี้คือมีเทมันได้กระไร <coughs> ป่านี้มืดแล้ววะ ถือฝนเที่ยเดียววะ ห้องไรต่อฟ้าขย่าน เห็นว่าผู้ให้ขย่านอยู่ที่ฟ้า โอ้ยหกกะคักก็ยังหมุนลงมา บ่ได้ป่าลงไปน้ำนี่หน่อไม้นี่นะ <laughs> ไอ้หน่อไม้นี่หน่อใหญ่พี่น้องเนี่ย สองสามหน่อ มันได้แกงเสียบครับ หน่อไม้ โอ้ย น้ำซะไปอย่างเหรอ ปลาบ่ได้เอาหน่อไม้แล้วไปต้มไปซุปอ่ะพูดอะหน่อหนึ่ง นี่แต่หน่อใหญ่ๆ เอ้ย เมื่อคืนนี้ได้นี่ครับพ่อพี่น้อง ไอช่อนได้อยู่นี่ไอช่อน ส่งมามิดซีรี ปานทุจีฟังลำ โอ้ยหลังนี่ไหมพี่น้อง หลังนี้ นี่ห้อยตีนพี่น้องนั่นนั่นนั่นปลาอะไรปลาอะไร อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าเด้อ ไม่มีเจอพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อแป๊บนึงครับ ปลายังนี่ก็นะ อยู่บนไปแล้ว โอ้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ดงปลาดุก ดงปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้วได้ลาบแล้ว โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ตัวปลาดุกก็ตัวงามแต่พี่น้อง เนี่ยหวยนี่หรอกหวยนี่หรอกบ่พลาดทักเที่ยดงปลาดุกกับพี่น้อง ดงปลาดุกดงปลาดุก ติดเลี้ยงหลังครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่นี่ นี่ฮะเดี๋ยวตบหูดิ ยังคมดีครับ ตัวแรกครับ ของเสานี่ อ่ะ เอาไปพี่น้อง มาแล้วมาแล้วตัวแรกหมานมาแล้ว โอ้ต้อนรับเลยพี่น้อง ตัวหนึงอ่ะ ยามเบิดม้วนหอดอยู่นี่ดูเปีย ปลายังนอ หือหือ หือ ปลายังปลายังปลายัง โอ้ไอช่อนพี่น้องไอช่อน ไอช่อนครับไอช่อน มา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  อึ๊บ อ้วนดีไหมปลาตัวนี้ เอาไม่เลี้ยงหลังพี่น้องพูดตัวนึงอ่ะ เลี้ยงหลังเลี้ยงหลังเลี้ยงหลัง โอ้ โอ้ปลานี่อีกแล้วพี่น้อง ปลาอันนี้อีกแล้วปลาอันนี้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ยตัวที่สาม เลี้ยงหลังพี่น้อง เออ หืมบาทนี่ หืมบาทนี่พี่น้องเอ้ย สร้างว่าเด้ ปลาอันนี้มีอยู่บ้านผม เออมันมาได้จังไงวะ ปลานางเอาปลาเสียมมาสั่นไอ้ไส้ว่า ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไอ้ไส้ให้ข้อมูลครับ ปลาเสียมปลาเสียม โอ้หลายแสดงว่าหลายตัว นะครับมีมีหลายอยู่อยู่บ้านผมแสดงว่ามันเริ่มมีมาแล้ว นะครับปลาเสียมปลาเสียม มึงครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตปลดพี่น้อง โอ้ปลาเสียมที่ สร้างนี้ในบ้านป่อง โอ้ ตัวมันใหญ่บ่พี่น้องปลาเสียมเนี่ย เอา ตัวที่สอง ตามด้วย ตัวที่สามเลี้ยงหลังครับ เลี้ยงหลังเลี้ยงหลัง โอ้มาฐานมาฐาน สามตัวงามๆมาแล้วพี่น้อง โอ้ปลาเสียมมึก นึกแต่ว่านี่ปลาเสียมนี่ล่ะบ่เคยพอจักเทื่อ แต่เขาเห็นอยู่ทางกัน บางละจันทางซี ทางแม่น้ำซีทางแม่น้ำมันเจ้าพระยามันพี่น้อง มันมาเห็นอยู่บ้านป่อง นั่นโอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยติดอีกอุ้ย เลี้ยงเลยพี่น้องเลี้ยงมาเลยเลี้ยงมาเลย ซื้อละ ซื้อได้ละมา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  อึ๊บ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  โอ้ไอช่อนไอช่อนไอช่อน ไอช่อนนี่ตัวงามไหมนะมาเสา สามสี่ตัวนี้พี่น้อง สี่ละกันเนี่ยพายเงี้ยยังมาคืนไว้เนี่ยมันใจรถพี่น้องเลย ปลาดุกเพิ่งมีตัวเดียวครับ ดงปลาดุกแท้ๆปลาคอสองปลาเสียมหนึ่งปลาดุกหนึ่งครับ สันก็คักหน่วยเนี่ย โอ้ยหมานมาแล้วหมานมาแล้วครับพี่น้องสี่ตัวแล้ว เลี้ยงมาเลยพี่น้อง เลี้ยงกันมาเลย ไอช่อนครับไอช่อน โอ้ แต้มที่หาพี่น้อง โอ้ยปลาคอ ปลาดุกนี่ตัวงามๆนะครับ <coughs> ต่อไปครับ นี่เป็นคิ้วของหวย ลงปลาดุกอยู่ หมอนในสอดหวยนั่นครับ <coughs> โอ้ยปลานั่นขึ้นหัวครับพี่น้องเลย ปลาสูดขึ้นหัวครับก็ยังว่า พูดอะปลาสูดอะ ลอยไปลอยมายังไม่ใช่ปลาสูดไงดิพี่น้อง พูดอะตัวนึงอยู่พูดอะสองตัวนึงอะ อยู่ในเงาไหมในเงาพูดอะพี่น้อง พูดอะ พูดอะ โอ้ปลาสูดก็ขึ้นหัววะ โอ้ นี่ตัวยังไง มึงนี่พี่น้องปลาสูดขึ้นหัว พูดอะพูดอะ พูดอะปลาสูดขึ้นหัวพี่น้อง พูดอะมึงเนี่ย โอ้ย ปลาเจ้าสูดที่ทั้งขึ้นหัวมันเล่นน้ำมาเศร้าสบพี่น้องพูดอะ ลอยลงลงลงอยู่พี่น้อง พูดอะ โอ้ ปลาสูดมีแต่แม่ใหญ่ๆ เออน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ เออ เบิ่งครับพี่น้อง ปลาสูดเด้อนั่นน่ะ มีแต่แม่ใหญ่ๆอืมมาสร้างว่าเถอะ เห็นบ่ครับนั่นน่ะปลาสูดนะครับ เออ อืมมันไม่มาจากจังซั่นพูดอะตัวนึงอ่ะ โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้อง อืมยังไงเนาะ เมื่อเอาบังกะโพกมานำมันบ่เนาะ โอ้ เอาจังว่ากัน นะครับเอาภารกิจนี้ซะก่อน นี่พาพี่พาน้องมาเล่นน้ำมันอยู่ เอานะครับ หลังจากที่เขาเบิ้งดงปลาดุกแล้วตอนนี้เขาจะมาเบิ้งดงปลาคอบัดนี้พี่น้อง นะครับห้วยนี้อีกเป็นห้วยไม้ บอกท่านไหนเคยร้องจักเถื่อ นะครับ <coughs> เป็นอย่างเนาะดินแนวๆอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย นั่น มีปลาอีหลี ปลาอีหยัง เบิ่งกันพี่น้อง โอ้ โอ้ยปลาเข็งน้อย <laughs> โอ้ปลาเข็งน้อยจังไดยังมาติดกินเหยื่อนี้ เอา ปลาเข็งน้อยแต้มแรกของหวยนี่พี่น้อง แหงมือแหงสั้น แต้มแรกครับ ปลาเข็งอ๋อปลาเข็งแอบ โอ้ ยังไงจังว่ามีปลาเข็งกินเงี้ยเบ็ดอันนี้ เอาแต่พอแต่เห็น เอาขออนุญาตปลดครับเข็งน้อยกับเข็งน้อยทั้งตัว ไป ต่อไป เอาก็ครับเว้ย ขนาดฟ้าห้องพึ่มๆอยู่ก็เอาก็เนี่ย เอาเนาะเอาเห็ดมาเนาะ หวยไม่ไหมครับเนี่ยหวยไหมเนี่ย นะครับมันบ่ค่อยหกปานใดหกอยู่น้ำฟังสาเด้อแต่ว่าหญ้าเพราะว่าหญ้ามันหลายนี่แหละครับ แต่ว่าพวกผักตบผักบอดผักพวกนี้มันไม่มี หันใส่บ่หลายดอกหวยหลังนี่ ตัวหวยนี่ครับพี่น้อง ที่จำได้ประมาณสิบหลังนี่แหละมั้ง อันนี้มันละร้อนมา บ่ตกคือเขา ไปแล้วฝนกระไร โอ้ยตัวคุณเผยพี่น้องแขนอ่อนต้อนอยู่พุ่นนะ นี่คือแขนอ่อนต้อนอยู่จังซั่น เห็นพี่น้องเห็นบ่ แขนอ่อนต้อนอยู่พี่น้องเห็นบ่พุ่น เห็นบ่ครับ จะจือบ่ โอ้จังครับผม ที่จังคือเสียปานเสียลามเลี้ยงมันนะ เอาตัวที่สองของหวยนี่พี่น้อง เป็นไอช่อน ขออนุญาตปลดครับ โอ้สันก็โดเกเดอยู่ หวยเป็นเปลี่ยนครับพี่น้อง หวยเป็นเปลี่ยน แต่ว่าป่าเนี่ยผมว่ามีปลาคออยู่ นะครับมันยิงย้ำได้ผมว่ามันมีขุย้ำมันได้ขุย้ำไหมหวยนี่ไหม บ่ใหญ่ก็น้อยละ ผมว่าได้กินเบ็ดอีกอยู่ บ่หมานดีๆนี่บ่ หวยเนี่ยได้ตัวเดียวนะหมอก็ปลาเค็งน้อยนะบ่นอ สร้างว่าเถอะ นั่นพาพี่พี่น้องมายิงยืนวังนี่แหละพี่น้อง ได้ปลาคอไปต้ม เปิดผมอยู่ทั้งต้น อยู่ขาบนพี่น้อง สูงสูง ได้ปลาคอไปต้มสองตัว วนลงควงลงควงอยู่ หลังสุดท้าย มิดซีรี โอ้ ความที่มีปลาคอหลายๆไหมหวยนี่ไหมความคิดไหม เราบ่แมน นะครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับพี่น้อง นะครับสำหรับเสาร์นี้นะครับปลาดุกกับตัวใหญ่พอได้รับ นะครับ ก็ได้ปลาทั้งหมดหกเจ็ดตัว นะครับหกเจ็ดตัวนะครับก็ถือว่า คักอยู่นะครับหมาน นะครับตามภาษาอีสานบ้านเฮาครับ นะครับเอานะครับขอบคุณชอบทุกไลค์ครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานหากินถิ่นอีสานมาตลอด มากดไลค์ใจกดแชร์ครับ อย่าลืมที่แน่ๆมื้อนี้หมานครับผม โชคดีมีชัยสุขสุขคนผ่านพ้นจากโรคโรคไร้โรคพิบ้านี่นะครับเด้อสุขสุขคนสวัสดีครับผม